อืม ต้องทะเลาะกัน ฝั่งนี้สิบสี่ตัว แม่นี้คลอดสิบตัว นมเหลือเยอะ ก็เลยมีบ้านนี้
นมมา
หมู่บ้านนี้ย้ายมาอยู่
<laughs> ไม่ใช่บ้านนี้บ้านนี้
อยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง เป็นตัวสีน้ำตาล โอ้มี
นัว
มีลายสวยด้วย มีทุกสีเลย สีขาว
สีขาวสี
ครึ่งท่อนและครึ่งท่อนหน้า
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลท่อนหลังแล้วก็มีจุดดำ
<laughs>
โอ้ลายน่ารักมากเลย
ได้สองวัน เนี่ยได้สองวัน
อันนี้สองวัน
เออ
อันนี้กี่วันแล้วฝั่งนี้
อันนี้ได้สิบวัน
อันนี้สิบวัน สิบวันก็น่าจะสองโลเนาะ
อืม
สองโลนี่ประมาณโลหนึ่ง อ้าวแม่ไม่ให้กินแล้วครับผม
แม่มันลูกลูกผสมแล้วสามสายเลือดแล้ว
อืม เนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลย
อืม
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการเลี้ยงหมู เพาะลูกหมูนะครับ จากที่ได้แม่หมูมา จับมาจากการเลี้ยงนะครับ ระยะเวลาที่เขาเลี้ยงก่อนจะขายก็ประมาณ สี่สิบห้าวัน จับแม่มาแล้วก็จับแม่พันธุ์หมูมา เลี้ยงจนประมาณแปดเดือนนะครับ มันก็จะผสมพันธุ์ได้ ผสมพันธุ์ก็นับไปอีกประมาณ สี่เดือนหรือประมาณหนึ่งร้อยถ้าเลี้ยงสมบูรณ์มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบสี่วัน ก็จะคลอดลูกออกมา แม่พันธุ์ตัวนี้ออกมาสิบสี่ตัว สิบห้าตัวครับ ตายไปหนึ่ง เหลือสิบสี่ ถัดมาอีกตัวที่สองคลอดมาสิบตัวครับ ครบสิบตัว นั่นเพิ่งคลอดได้สองวัน อันนี้ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งละ ตอนที่คลอดออกมาใหม่ๆก็ตัดหางตัดฟันครับผม ตัดหางตัดฟันแล้วก็ช่วงประมาณไม่เกินสามวันแรกนะครับ ตัดหางตัดฟัน ก็คอยดูแลใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าแม่เขายังไม่ชิน เวลาให้นมอะไรเงี้ยต้องคอยดูว่าแม่จะทับหรือเปล่า ก็ได้เฝ้าช่วงแรกๆ หมูยังเหมือนกับว่าเขายังจับเต้านมไม่รู้นะครับ ว่าของใครเป็นของใครยังแย่งกันอยู่ พอได้สามวันก็ฉีดธาตุเหล็กครับผมครบสามวัน เสริมด้วยธาตุเหล็ก ก็ดูอาการไปอีกประมาณเจ็ดถึงเจ็ดวัน ถ้าแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องฉีดครับ ถ้ายังดูยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็เสริมธาตุเหล็กอีกเข็มหนึ่งครับ จากนั้นก็เริ่มให้อาหารนมนะครับ ไปที่ร้านอาหารสัตว์ก็บอกเขาว่าอาหารหมู เพิ่งเกิดหมูแรกเกิดอาหารนมเสริมนม ก็ให้ไปตลอดครับผมจนกว่าจะจะจับนั่นแหละครับนะครับอาหารนม ขอดูหน่อยอาหารนมเป็นยังไง นี่ครับเม็ดเล็กๆครับผม อาหารนมเม็ดเล็กๆไอ้นี่นอนเฝ้าเลย คือไม่แบ่งเลย นี่ก็จะกินเขาจะหัดกินแล้วครับเขาเรียกว่าอาหารเลียรางครับผมอาหารนมเริ่มแรก พอไปเลี้ยงไปจนถึงยี่สิบวันครับผม ยี่สิบวันก็จะให้ วัคซีน ป้องกันโรคอหิวา ส่วนแม่หมูก็ต้องให้อาหารเสริมด้วยนะครับต้องให้หนักเพราะว่าเขาให้นมลูกครับผม ให้อาหารนมได้ไหมแม่หมูครับ ต้องเสริมนมเนาะอาหารเม็ด บอกอาหารของแม่ก็ต้องบำรุงด้วยนะครับเพราะว่า นอกจากอาหารปกติแล้วต้อง เสริมอาหารนมเพื่อให้เร่งให้น้ำนมให้มีลูกมีน้ำนมให้ลูกนะครับ ถึงยี่สิบวันก็ตอนครับผมจับตอนตัวผู้ก็จะเอา ไข่อัณฑะออกครับผม ตอนออก แล้วก็เย็บปิดแผล ยี่สิบวันนี้ให้วัคซีนอหิวานะครับ แล้วก็วัคซีนโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็ ถ้าจำเป็นก็ให้ด้วยครับถ้ามีการระบาด ส่วนมากก็อหิวานี่ต้องให้อยู่แล้ว จากนั้นก็ตอน ยี่สิบวันก็เลี้ยงไปทีนี้ก็จนถึง สี่สิบห้าวันนะครับเดือนครึ่ง ก็กำหนดจับแล้วครับ ต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าคลอดออกมาแล้วก็เป็นตัวเลขเป็นยอดเงินเลยต้องดูแลให้ดี แต่เขาก็จะอยู่ในพื้นที่จำกัด แต่ต้องการดูแลการเอาใจใส่ สำหรับท่านที่อยากจะลองเลี้ยงเพาะลูกหมูนะครับ ก็เป็นคำแนะนำนะครับ คร่าวๆให้ดูว่า เลี้ยงหมูต้อง ทำยังไงบ้าง นี่ก็ต้อง นอนเฝ้าเลยนะครับเพราะมันมีสองแม่ที่คลอดใกล้เคียงกัน อันนี้ก็ราคาจำหน่ายลูกหมูก็อยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้สิบสี่ตัวก็ แม่นี้ก็ถ้านับเป็นตัวเลขก็ สองหมื่นหนึ่ง แม่นุ้นอีก สิบตัว ก็หมื่นห้า ถ้าสามแม่นี่ก็เกินครึ่งแสนแล้วครับ น่าจะติดห้าหมื่นแล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่หมูเพาะลูกหมูขายก็ไม่พอนะครับ ตลาดมีความต้องการค่อนข้างสูงครับผม ทั้งหมดนี้ที่ออกมานี่คือก็ ถูกจองหมดแล้วครับ เพราะว่า หมูมัน มันไม่ได้ขาดตลาด แต่ว่ามันเราบริโภคกันทุกวันนะครับ บางคนเอ๊ะ กินเท่าไหร่ เรากินนิดเดียวใช่ครับ แต่ว่า ปริมาณหมูตัวหนึ่ง ที่ชำแหละออกมาเป็นเนื้อให้เราบริโภคครับ มัน ตัวเดียวมันก็หมดแล้วครับ วันหนึ่งวันหนึ่ง เขียงหมูขายดี เนื้อหมูก็แพงด้วย ลองเป็นไอเดียนะครับผมใครที่อยาก จะลองเลี้ยงหมู จะเลี้ยงแบบหมูเนื้อหรือว่าจะเพาะลูกหมู เพาะลูกหมูก็เป็นอีกทางหนึ่งครับที่ ไม่ต้อง เหนื่อยตลอดแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นช่วงนะครับที่ว่าถ้าเขาคลอดลูกนี่เราก็ต้องดูแลตลอดใกล้ชิด ให้วัคซีน ต่างๆ การผสมพันธุ์ก็ก็จ้างพ่อพันธุ์มาจากข้างนอกนะครับ มาผสมแบบไม่ได้ผสมเทียมนะครับผสมแบบธรรมชาติ เรียกว่ามาทับนะครับ ก็ครั้งละห้าร้อยประมาณนี้ ถ้าไม่ติดเขาก็มาซ้ำให้ ถ้าไม่ติดก็คือมันจะ ร้องตลอดครับมันก็จะบวมจิ๋มมันก็จะบวม มันก็เหมือนกับว่ายังไม่ติดมันก็จะร้อง ไม่กินข้าวถ้าผสมติดแล้วมันก็จะอยู่นอนของมัน เริ่มจากนั้นก็เริ่มบำรุงครับผมหลังจากที่ผสมติดแล้ว ช่วงระยะเวลาหนึ่งร้อยสิบสองถึงสิบสี่วันเนี่ย ต้องบำรุงเสริมอาหารให้ด้วยจากอาหารปกติพวกข้าวพวกผักลำอ่อนอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องเสริมไปกับอาหารเม็ดเพื่อบำรุงให้เขา บำรุงลูกในท้องด้วย ถ้าบำรุงถึงก็หนึ่งร้อยสิบสองวันครับผม แต่บวกลบไม่เกินนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่จริงๆเขานับเป็นสี่เดือนแต่ว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนี่ไม่ถึงไม่เคยถึงครับผม จากที่ดูสองที่คลอดมาเรื่อยๆนี่คือไม่ถึง อันนี้ เป็นไอเดียนะครับใครอยาก เลี้ยง เพาะลูกหมู แต่ว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายครับผมแต่ต้องมีความใส่ใจนะครับ พอเขาโตมาแล้วเขาออกมาแล้วเราต้องดูแลให้ จนกว่าจะได้ กำหนด เขาออกไปจากคอกนะครับต้องดูแลตลอดครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ